สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ขบวนพิเศษนำเที่ยวนะครับ รถดีเซลลายKIHAนะครับ ที่ 183 นะครับขบวนที่ 951 นะครับ กรุงเทพไปทางสถานีลพบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านสถานีหลวงจิตรลดาแล้วนะครับ เป็นขบวน one day trip นะครับ จะถึงสถานีลพบุรีก็ประมาณ 2:45 นะครับ มาแล้วครับผม สวยงามเหมือนเดิมครับ
นั่งไปที่เดือดที่เราเลย เมื่อวานนี้นั่ง นั่ง นั่ง สวยอ่ะ
ก็เดี๋ยวผ่านจุดนี้ไปก็จะไปจอดสถานีสามเสนนะครับ ชุมทางบางซื่อนะครับ แล้วก็ขึ้นทางยกระดับนะครับ เพื่อจอดสถานีดอนเมืองรังสิตนะครับ แล้วก็ปลายทาง สถานีลพบุรีนะครับ วันนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับ ก็มีเดิน 4 วันนะครับ วันที่ 11 12 นะครับ แล้วก็ 18 19 นะครับ กรุงเทพไปทางสถานีลพบุรีนะครับ
มาเย็นๆเปิดไฟสวยมากเลย
เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านป้ายหยุดรถรามาแล้วนะครับ
สวยมากเลยวันนั้นเขา VIP นั่ง เปิดไฟความสวยข้างในสะอาด สะอาดสะอาด